ขอพระพรขององค์พระเยซู ความรักขององค์พระบิดา ความสัมพันธ์กับองค์พระเจ้า จงสถิตกับเราตลอดไป เมื่อเรารักกันและกันเหมือนดังที่พระเยซูรักเรา ชาวโลกจะรู้และเข้าใจจริงว่าเราเป็นศิษย์พระองค์ ขอพระพรขององค์พระเยซู ความรักขององค์พระบิดา ความสัมพันธ์กับองค์พระจิต จงสถิตกับเราตลอด ไป
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอพระสถานของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดา และความสนิทสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
เรายังอยู่ในเดือนพฤศจิกายน เป็นเดือนที่เราระลึกถึงบรรดาพี่น้องของเราผู้ล่วงลับ ให้เราได้คิดถึงบรรดาพี่น้อง ของเราเหล่านั้นก่อนที่เราจะเริ่มพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ ให้เราขอโทษต่อพระด้วยกันสำหรับความบาปผิดบกพร่องต่างๆในชีวิตของเรา ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้าผู้ทรง
สรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วยว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมายด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลย
ข้าพเจ้าเป็นคนบาป
ข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาป ดังนั้น
ขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอ
ขอทูตสวรรค์และนักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วยช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ให้เราภาวนา โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีความยินดีรับใช้พระองค์อยู่เสมอ เพราะความสุขสันต์จะสมบูรณ์พูนสุขและคงอยู่ถาวรได้ เมื่อข้าพเจ้าทั้งหลายยอมรับใช้ พระผู้สร้างสรรพสิ่งตลอดไปด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากหนังสือแมคคาบีฉบับที่หนึ่ง ในครั้งนั้นยูดาสกับญาติพี่น้องปรึกษากันว่า ศัตรูของเราถูกบดขยี้แล้ว เราจงไปชำระพระวิหารเถิด จะได้ถวายแด่พระเจ้าอีก คนทั้งกองทัพมาชุมนุมกันแล้วขึ้นไปที่ภูเขาซีโยน เช้าตรู่วันที่ยี่สิบห้าเดือนเก้าซึ่งเป็นเดือนคิสเลฟ ในปีหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ของศักราชกรีก เขาทั้งหลายมาถวายเครื่องบูชาตามธรรมบัญญัติ บนพระแท่น เครื่องเผาบูชาที่เพิ่งสร้างใหม่ในวันครบรอบปีที่ชนต่างชาติ ทำให้พระแท่นเป็นมลทิน ชาวอิสราเอลถวายพระแท่นบูชาใหม่ แด่พระเจ้าด้วยการขับร้อง ดีดพิณเป่าขลุ่ยและตีฉาบ ประชากรทุกคนกราบลงหน้าจรดพื้น นมัสการสรรเสริญพระเจ้าผู้ประทานความสำเร็จให้ เขาฉลองการถวายพระแท่นบูชาเป็นเวลาแปดวัน ถวายเครื่องเผาบูชาด้วยความชื่นชม ทั้งยังถวายบูชาขอบพระคุณและสรรเสริญ เขาตกแต่งด้านหน้าพระวิหารด้วยมงกุฎทองคำและโล่เล็กๆซ่อมแซมประตูและห้องสมณะ ติดบานประตูใหม่ประชากรทุกคนมีความยินดียิ่ง เพราะความอับอายที่ชนต่างชาตินำมาให้นั้นถูกลบล้างไปแล้ว ยูดาสกับญาติพี่น้องและชาวอิสราเอลที่มาชุมนุมกัน กำหนดให้ทุกคนเฉลิมฉลองการถวายพระวิหารด้วยความยินดีตลอดเวลาแปดวัน เป็นประจำทุกปี เริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าเดือนคิสเลฟ พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า จงร้องเพลงบทใหม่ ถวายแด่พระเจ้า
ขอถวายพระพรแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้เป็นพระเจ้าของอิสราเอลบรรพบุรุษของเรา สาธุการแด่พระองค์ตลอดนิรันดร เชิญรับ
จงร้องเพลงบทใหม่ ถวายแด่พระเจ้า
ข้าแต่พระเจ้าความยิ่งใหญ่ฤทธานุภาพความรุ่งโรจน์ชัยชนะและเกียรติมงคลเป็นของพระองค์ เหตุว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของทุกสิ่งที่อยู่บนฟ้าและบนแผ่นดิน เชิญรับ
จงร้องเพลงบทใหม่ ถวายแด่พระเจ้า
ข้าแต่พระเจ้า ราชอาณาจักรเป็นของพระองค์พระองค์ทรงเป็นเจ้าปกครองเหนือทุกสิ่ง ความมั่นคงและเกียรติมงคลล้วนมาจากพระองค์ทั้งสิ้น เชิญรับ
จงร้องเพลงบทใหม่ ถวายแด่พระเจ้า
พระองค์ทรงเป็นนายของสรรพสิ่ง พละกำลังและแสนยานุภาพอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ ฤทธานุภาพและความยิ่งใหญ่ ล้วนอยู่ในพระหัตถ์ทั้งสิ้น เชิญรับ
จงร้องเพลงบทใหม่ ถวายแด่พระเจ้า
เชิญยืน
อัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
พระเยซูเจ้าตรัสว่าแกะของเราย่อมฟังเสียงของเราเรารู้จักมันและมันก็ตามเรา
อัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บรัญจะโพสารโดยนบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระเยซูเจ้าเสด็จเข้าไปในพระวิหารทรงเริ่มขับไล่บรรดาพ่อค้าตรัสกับเขาว่า มีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่าบ้านของเรา จะเป็นบ้านแห่งการอธิษฐานภาวนา แต่ท่านทั้งหลายกลับมาทำให้เป็นซ่องโจร พระองค์ทรงสั่งสอนในพระวิหารทุกวัน บรรดาหัวหน้าสมณะ ธรรมจารย์และหัวหน้าประชาชนหาวิธีกำจัดพระองค์ แต่หาวิธีไม่ได้ว่าจะทำอย่างไร เพราะประชาชนทุกคนกำลังตั้งใจฟังพระองค์ นี่คือพระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
ใน พระวิหารที่ บันทึกโดยนักบุญมัทธิวพูดถึง คนที่ รับแลกเงิน เพราะว่าชายชาวยิวทุกคนจะต้อง ชำระเงินให้กับพระวิหารทุกปี ปีละประมาณ ครึ่งเชเคล หมายถึงว่าประมาณค่าแรงสำหรับคนทำงานสองวัน แต่ว่า ไม่ว่าจะเป็นเงินสกุลไหนก็ตามที่เอามาแลก ก็จะต้องเสียค่าแลกเงิน ดังนั้นคนที่ทำหน้าที่ในการแลกเงินก็จะมีรายได้ ต่อปีเป็นจำนวนมาก เพราะเขาเก็บในส่วนต่างของการ ที่จะต้องเสียค่าแลกเงิน ใน พระวสารที่บันทึกโดยนักบุญมัทธิวก็ยังพูดถึง พ่อค้าที่ ขายสัตว์เพื่อมาถวายบูชา ดังนั้นสัตว์ที่ จำหน่ายในพระวิหารก็จะมีราคาแพง เพราะเขาจะบอกว่าไม่มีตำหนิใดๆ แต่สัตว์ที่ขายอยู่ด้านนอกพระวิหารก็มีราคาถูกกว่ากัน เป็นสิบเท่า ดังนั้น ในพระวิหารก็จะมีพวกบรรดาปุโรหิตที่เป็นตระกูลต่างๆที่มีรายได้มากมายจากการที่เขา ได้ ซื้อขายสัตว์ต่างๆเหล่านี้เพื่อนำมาถวาย พระเยซูเจ้าเองพระองค์ก็ได้ ขับไล่พวกนี้ และก็แน่นอนก็ทำให้พวกเขาอยากจะจับพระองค์อยากจะหาวิธีจะกำจัดพระองค์ให้ได้ พระเยซูเจ้าพระองค์ต้องการบอกกับเราใน เรื่องของชีวิตของเราด้วยเช่นเดียวกันว่า ชีวิตของเราก็เปรียบเสมือนกับ วิหารของพระเจ้า ซึ่งเราจะต้องชำระให้ บริสุทธิ์และงดงาม ด้วยมโนธรรมที่เที่ยงตรงอยู่เสมอ พระเยซูเจ้าเองพระองค์รู้ว่าพระองค์กำลังอยู่ในสถานการณ์อันตราย แต่พระองค์ไม่กลัว เพราะพระองค์รู้ว่าพระองค์มีเป้าหมายอะไรพระองค์รับใช้ใคร ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันก็ขอให้ ชีวิตท่าทีของจิตใจของเรานั้น ยิ่งวันยิ่งงดงามยิ่งวันยิ่งบริสุทธิ์ยิ่งวันยิ่งเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักที่มีต่อผู้คนที่อยู่รอบข้างเราเสมอ ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระมีพระทัยเมตตาประทานปัง ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้ อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์ และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพร พระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่น ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้ อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์ และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทอญ
ข้าแต่พระเป็นเจ้าโปรดให้บรรณาการที่ข้าพเจ้าทั้งหลายทูลถวายแด่พระมหิทธานุภาพของพระองค์ นำพันสถานให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีจิตใจจงรักภักดี และมีความสุขกับพระองค์ตลอดนิรันดรด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจและลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้ขอบให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคล ที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาล เพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้น เดชะพระบารมีพระคริสต์เจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมใจกันเฉลิมฉลองการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ท่านด้วยความรัก ประกาศการกลับคืนพระชนชีพด้วยความเชื่อมั่น และคอยการเสด็จกลับมาอย่างรุ่งโรจน์ด้วยความหวังอันแน่วแน่ดังนั้น ข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อกเกิดประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ โปรดทรงพระกรุณาทรงพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์ เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัย พระองค์ท่านทรงหยิบปังขอพระคุณบีออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกัน นี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกัน นี่เป็นถ้วยโลหิตของเรา โลหิตพันธสัญญาใหม่อันยืนยง โลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลายจงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าได้ทรงกลับคืนพระชนมชีพ พระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนชีพของพระคริสตเจ้า ขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคน โปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย สมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดร กับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้า นักบุญโยเซฟพระสดาของพระนาง บรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่าน บุญยราศีนิโคลัส และบุญยราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์
อาศัยพระคริสต์เจ้าพร้อมกับพระคริสต์เจ้าและในพระคริสต์เจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
พระเจ้าทรงรักเรามากถึงกับโปรดให้เราได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระองค์และเราก็เป็นเช่นนั้น เราจึงภาวนาด้วยความมั่นใจว่า
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นภยันตรายทั้งสิ้น โปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัย จากความวุ่นวายใดๆตลอดไปขณะที่หวังจะได้รับความสุข และรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้า พระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่าน โปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อ ในพระศาสนาจักรของพระองค์ และโปรดให้พระศาสนาจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสตเจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
และได้มอบสันติสุขของพระคริสตเจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวแล้วจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
ข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัส พระวาจาเดียวและจิตใจ พระกายพระคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายได้รับสิทธิศักดิ์สิทธิ์แล้วกราบวอนขอให้พิธีกรรมซึ่งพระบุตรทรงมีพระบัญชาให้ประกอบเพื่อระลึกถึงพระองค์ท่านนี้ ช่วยเพิ่มพูนความรักในใจข้าพเจ้าทั้งหลายยิ่งขึ้นตลอดไปด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระเจ้าสถิตกับท่าน
สถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสต์เจ้าเถิด
ขอขอพระคุณพระเจ้า หน้าสองร้อยหกสิบสาม ลูกจะตอบแทนคุณพระได้ชะไหน ขอสรรเสริญพระองค์ทุกวันไป ขอสรรเสริญพระองค์ทุกวันไป ในยามลำบาก ลูกนั้นขอฝากเสียงร้องอันดัง ขอแต่พระองค์ทรงสดับฟัง เสด็จมายัง ลูกดุจบิดา ลูกจะตอบแทนคุณพระได้ชะไหน ขอสรรเสริญพระองค์ทุกวันไป ขอสรรเสริญพระองค์